อีหมิวอีหมิว
สอง นางสุขสมรวยวัฒน
อีหมิวอีหมิวอีหมิว
วียกุล
อีหมิวอีหมิวซึมเศร้าอีหมิวซึมเศร้าอีหมิวซึมเศร้าอ่ะอีหนูไว้
ท่านอนุทินชาญวีรกูล
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นคลิปไวรัลที่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมค่ะ เมื่อแขกคำผกาพิธีกรได้มีการบูลลี่โรคซึมเศร้าของหมิวสิริลภัส สสพรรคประชาชนกลางรายการที่จัดทางออนไลน์นะคะ แล้วก็มีการเรียกชื่อและมีคำนำหน้าว่าอีหมิวซึมเศร้า อีหมิวซึมเศร้า พร้อมทั้งหัวเราะกับพิธีกรร่วมรายการกันอย่างสนุกสนาน
อีหมิวอีหมิว
สอง นางสุขสมรวยวัฒน
อีหมิวอีหมิวอีหมิว
วียกุล
อีหมิวอีหมิวซึมเศร้าอีหมิวซึมเศร้าอีหมิวซึมเศร้าอ่ะอีหนูไว้
ท่านอนุทินชาญวีรกูล
ต่อมาทางนางสาวสิริลภัสกองตระการหรือหมิว สสพรรคประชาชนก็ออกมาเคลื่อนไหว กรณีถูกแขกคำผกาพิธีกรชื่อดังบูลลี่โรคซึมเศร้า ด้วยหมิวสิริลภัสได้แชร์คลิปวิดีโอช่วงดังกล่าวพร้อมทั้งข้อความระบุว่า ค่ะ เป็นซึมเศร้าและรักษาอยู่ค่ะ พรรคเพื่อไทยและอดีตนายกที่แขกชื่นชมเขายังมีมติครม.ออกมาเรื่องกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ มี ไมล์ มันช์ ไม่รู้ว่าแขกรู้หรือเปล่าคนเขาก็ร่วมรณรงค์กันแทบตายว่าอย่าตีตรา อย่าเอาเรื่องนี้มาล้อเล่น พยายามที่จะยกระดับระบบสุขภาพจิตให้ดีขึ้น ตลกดีนะคะ แก่ขนาดนี้แล้วมาทำนิสัยแบบนี้กับคนอื่น ถ้ามีเวลาลองไปประเมินภาวะตัวเองบ้างนะคะ แบบประเมินมีเยอะมากของรัฐก็มี เขาจะได้เก็บสถิติได้ว่ามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ มานั่งเรียกจิกคนอื่นว่าอีหมิวอีหมิวตอนเด็กๆที่บ้านไม่สอนเรื่องมารยาทหรอ เห็นมีความรู้วิเคราะห์เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็นึกว่าจะเป็นผู้มีความรู้ดูมากฟังมากอ่านมาก หนังสือสมบัติผู้ดีไม่ได้มีไว้ให้ต้มกิน อ่านเพิ่มอีกสักเล่มแล้วลองมาปรับใช้ดูค่ะแขก ล่าสุดนารากรติยายนผู้ประกาศข่าวคนดังค่ะ ก็โพสต์ถึงประเด็นนี้เช่นกันบอกว่าโดยรวมๆฉันชอบฟังแนวทางการแสดงความคิดเห็นของคุณแขกคำผกานะ ไม่ติดอะไรเรื่องที่มีการวิจารณ์เกี่ยวกับคำพูดคำหยาบคายในบางครั้งของเธอ ฉันจะฟังเฉพาะแนวคิดหลักๆเท่านั้น คำพูดหยาบคายถ้าเจอก็จะเลื่อนผ่านไป ส่วนเรื่องที่เธอเป็นนางแบกนั้น ฉันก็เห็นว่าไม่มีอะไรต้องวิจารณ์ สื่อมวลชนแต่ละคนก็มีแนวทางการทำงานที่แตกต่างกัน แล้วแต่ทัศนคติและความเชื่อของแต่ละคนแต่เหตุการณ์นี้ฉันขอตำหนิไปถึงผู้ดำเนินรายการร่วมของเธอคือคุณพงษ์และคุณเก๋ธีรัตน์ ขณะที่คุณแขกใช้คำพูดพาดพิงถึงอาการซึมเศร้าของผู้อื่น และเรียกคนนั้นว่าอี ผู้ดำเนินรายการร่วมทั้งสองคนแทนที่จะห้ามปราม หรืออย่างน้อยก็ควรหยุดและเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่น แต่เขาทั้งสองกลับหัวเราะผสมไปกับเธอฉันดูรายการคุยชวนคิดตอนเปลือยตัวตนคนการเมืองวันโหวตนายกที่คุณแขกคุณชูวัฒน์และคุณพงษ์สนทนากันสามคน ฉันยังรู้สึกชื่นชมในความรู้ความสามารถของทั้งสามคน แต่พอมาเหตุการณ์นี้ต้องขอตำหนิอย่างตรงไปตรงมานะคะ ฉันวิจารณ์แบบนี้ใครก็อย่ามาบังอาจกล่าวหาว่าฉันเชียร์พรรคส้ม ฉันไม่เคยรู้จักสสที่ชื่อหมิว และได้แสดงความคิดเห็นไปก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่เห็นด้วยที่พรรคประชาชนโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก เรื่องนี้ต้องบอกว่าสะเทือนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางนายธีรัตน์รัตนเสวี ผู้ดำเนินรายการคุยคลายข่าวได้แจ้งแฟนรายการขณะจัดรายการระบุว่าปกติวันนี้ต้องเป็นคิวของคุณแขกลัคนาปันวิชัย เนื่องจากมีการจัดรายการในช่องออนไลน์ของเธอในช่องเล็กๆ แล้วถูกวิจารณ์ จึงขอยุติการจัดรายการที่ เอ็น บี ที ไปสักพัก